เวลาพูดถึงเสื้อผ้าสำหรับการทำกิจกรรมลุยๆ อย่างการเดินเขานะคะ เดิน trail หรือว่าการสำรวจที่ค่อนข้าง extreme เนี่ย ชื่อหนึ่งที่คนมักจะนึกถึงก็คือ The North Face ค่ะ บางคนเนี่ยอาจรู้จักจากโลโก้ Half Dome ที่เราเห็นบ่อยตามสนามบินเนาะ บางคนก็เคยซื้อไว้ใช้ตอนที่ต้องไปเจออากาศหนาวแบบหนาวจริงจัง หรือบางคนก็อาจจะแค่ชอบเพราะว่ามันดีไซน์มันดูเรียบง่าย แล้วก็ดูแข็งแรง แถมยังไว้ใจได้ว่าถึกทนทาน แต่ไม่ว่าคุณจะรู้จักแบรนด์นี้นะคะ จากเหตุผลไหนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยก็คือ The North Face อะไม่ได้เริ่มต้นจากแบรนด์แบบใหญ่ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นแฟชั่น ไม่ได้เกิดจากการวางกลยุทธ์แบบสุดล้ำอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเริ่มจากร้านเล็กๆ ร้านหนึ่งค่ะ ในซานฟรานซิสโก ร้านที่เต็มไปด้วยนักเดินทาง นักปีนเขา แล้วก็คนที่รักธรรมชาติ ร้านที่มีความคิดตั้งต้นเพียงอย่างเดียวว่า ถ้าจะออกไปสำรวจโลกเนี่ย อุปกรณ์จะต้องทนจริง จากร้านเล็กๆนะคะ The North Face เนี่ยก็กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก แบรนด์ที่อยู่ทั้งบนยอดเขา แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปพร้อมกัน แล้วแบรนด์เล็กๆ แบบนี้นะคะ เดินทางมาถึงจุดที่คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักได้ยังไง นี่คือเรื่องราวของ The North Face ตั้งแต่วันแรกจนถึงแบรนด์ที่เราเห็นในวันนี้ค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Behind the Brand.
เรื่องราวของ The North Face นะคะ เริ่มต้นแบบเรียบง่ายมากเลยในปี 1966 ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ ดักลาส ทอมกินและซูซี่ ทอมกินบูเอล เปิดร้านขายอุปกรณ์เดินป่าเล็กๆ ร้านหนึ่งด้วยความชื่นชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจเท่านั้นเองค่ะ ร้านเนี่ยไม่ได้หรูหราแต่ว่าเป็นจุดนัดพบของคนหลายแบบ ตั้งแต่นักปีนเขาที่เพิ่งกลับมาจากโยเซมิตี้ คนทำงานศิลปะนะคะ คนเล่นดนตรี ไปจนถึงกลุ่มนักคิดยุค Beat Generation ที่พูดเรื่องการเดินทางและเสรีภาพในมุมที่ล้ำสมัยมากๆในตอนนั้น บรรยากาศในร้านนะคะไม่ได้เหมือนร้านขายของทั่วไป แต่เหมือนพื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของคนที่เชื่อเหมือนกันว่า การได้ออกไปสำรวจโลกเนี่ยคือส่วนหนึ่งของชีวิตเลย ที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่วง Grateful Dead นะคะเคยมาเล่นดนตรีด้วย ซึ่งยิ่งเสริมให้ร้านเนี่ยมีความเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครเลยในยุคนั้น แต่หลังจากเปิดเพียง 2 ปีนะคะในปี 1968 ร้านก็เปลี่ยนมือนะคะไปอยู่กับ Kenneth Hap Klopp นะคะซึ่งมองเห็นศักยภาพของร้านเล็กๆนี้ แล้วก็ตัดสินใจซื้อกิจการเข้ามาบริหารต่อ พร้อมเปลี่ยนให้ร้านเนี่ยกลายเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์กลางแจ้งอย่างเต็มตัว ภายใต้การนำของครอปนะคะแบรนด์เริ่มผลิตสินค้าของตัวเอง ขยายลายสินค้า แล้วก็สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุปกรณ์กลางแจ้งหลายชนิด ในปี 1971 โลโก้รูป Half Dome ที่คุ้นเคยก็ถือกำเนิดขึ้นนะคะ ผ่านการออกแบบโดยเดวิดอัลคอนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่แบรนด์มาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ดักลาส ทอมกินยึดมาตั้งแต่วันแรก และเคนเนธ แฮปคอปก็สานต่อก็คือความเชื่อว่าอุปกรณ์กลางแจ้งเนี่ย ต้องใช้งานได้จริงในสถานการณ์ที่เราเนี่ยไม่สามารถพลาดได้เลยสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะคะว่าเวลาไปปีนเขาเวลาอะไรก็ตามเนี่ยมันมีความเสี่ยงมาก ความคิดนี้เนี่ยนำมาสู่ก้าวสำคัญในปี 1969 เมื่อแบรนด์ออกแบบกระเป๋า backpack Rucksack นะคะหนึ่งในกระเป๋าแบบ internal frame รุ่นแรกๆของยุคนั้น เป็นแบบโครงอยู่ด้านในทำให้สะพายได้มั่นคงกว่าเดิม ไม่เกะกะเหมือนรุ่นก่อนหน้า แล้วก็ช่วยให้ผู้คนเนี่ย ไปได้ไกลขึ้น โดยไม่ต้องแบกของอย่างทรมานเหมือนแต่ก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ The North Face เนี่ยถูกพูดถึงในฐานะแบรนด์ที่จริงจังกับประสบการณ์ของผู้ใช้ ไม่ใช่แค่การขายสินค้า พอเข้าสู่ยุค 1970 เนี่ยแนวคิดเรื่องคุณภาพที่ไว้ใจได้ก็เริ่มขยายไปอีกขั้น แบรนด์เนี่ยเริ่มมองไม่ใช่แค่ทำให้คนเดินป่าได้ดีขึ้นนะคะ แต่ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อธรรมชาติด้วย เพราะพื้นที่ที่ผู้ใช้ไปสัมผัสเนี่ยคือธรรมชาติจริงๆ ไม่ใช่สนามจำลองในเมือง มุมมองนี้ทำให้แบรนด์เริ่มสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์แล้วก็คิดเรื่องวัสดุอย่างรอบคอบมากขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของ DNA ด้านความยั่งยืนที่ตามมาอีกหลายทศวรรษในภายหลังเลยค่ะ และในปี 1975 นะคะ ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ชื่อของ The North Face เนี่ยถูกพูดถึงกว้างขึ้นอย่างจริงจังเลย นั่นก็คือการเปิดตัวเต็นท์รุ่น Oval Intention ค่ะ เป็นเต็นท์ทรงโดมที่ใช้แนวคิดทางสถาปัตยกรรมของ Buckminster Fuller มาทำให้เต็นท์เนี่ยมีโครงสร้างแข็งแรง แต่ว่าน้ำหนักเบา ตั้งได้มั่นคงในสภาพลมแรงแบบที่เต็นท์ยุคนั้นเนี่ยทำไม่ได้ นวัตกรรมนี้ค่ะกลายเป็นพื้นฐานของเต็นท์ทรงโดมในยุคถัดมาเลย แล้วก็ช่วยตอกย้ำภาพแบรนด์ที่ว่า The North Face ไม่ได้ทำตามสูตร แต่ว่าคิดใหม่เพื่อแก้ปัญหาในสนามจริงค่ะ 2 ปีต่อมาค่ะในปี 1977 เนี่ย The North Face ก็นำผ้า Gore-Tex ค่ะ มาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนเกมนะคะ ของเสื้อผ้ากลางแจ้งในยุคนั้นเลย เพราะว่าช่วยป้องกันน้ำได้ แต่ว่าไม่ทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยอึดอัดเหมือนกับเสื้อกันฝนแบบเดิมๆ ที่เวลาใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกทั้งชื้น แล้วก็ทั้งอับแล้วก็ทั้งร้อนค่ะ นี่คือจุดที่ผู้ใช้เนี่ยเริ่มเห็นชัดว่าแบรนด์เนี่ยไม่ได้สนใจแค่ความทนนะคะ แต่คิดถึงประสบการณ์จริงของคนที่อยู่ในสนามด้วยอย่างแท้จริงเลย ทั้งหมดนี้ค่ะจากร้านเล็กๆ จากกระเป๋าใบแรกนะคะ จากเต็นท์ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรม ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่อย่าง Gore-Tex เนี่ยทำให้ The North Face ค่ะ ค่อยๆ กลายเป็นแบรนด์ที่คนที่ต้องใช้ของจริงเนี่ยไว้วางใจมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือพื้นฐานสำคัญนะคะ ที่กลายเป็นตัวตนของแบรนด์ตั้งแต่วันแรก ของทุกชิ้นเนี่ยต้องพาคนไปได้ไกลกว่าเดิม แล้วก็ต้องทนขึ้นในวันที่ธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ปราณีเราที่สุดค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่วงทศวรรษ 1980 นะคะ ชื่อของ The North Face ก็เริ่มออกเดินทางไกลขึ้นเรื่อยๆ เริ่มไปปรากฏบนเส้นทางเดินป่า เส้นทางสกี แล้วก็การสำรวจในหลายประเทศ จุดเด่นของยุคนี้ค่ะ คือการทดสอบในสนามจริง เพราะว่านักกีฬาแล้วก็นักสำรวจจำนวนมากเนี่ยเลือกใช้อุปกรณ์แบรนด์ในภารกิจที่ไม่สามารถพลาดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้ผ้า Gore-Tex หรือว่าอุปกรณ์ในโครงการสำรวจต่างๆ ทุกชิ้นเนี่ยถูกทดลองในสภาพอากาศที่โหดที่สุดก่อนที่จะถึงมือผู้ใช้ทั่วไปค่ะ ช่วงนี้เองที่สินค้าที่ต่อมานะคะ กลายเป็นไอคอนของแบรนด์ก็เริ่มเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือ Base Camp Duffel นะคะ กระเป๋าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานเป็นพิเศษ กระเป๋านี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้รับมือการเดินทางจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการถูกโยนขึ้นโยนลงระหว่างขนส่งสนามบิน ถูกกองรวมกับสัมภาระใบอื่นในสภาพที่ไม่ค่อยจะถนอมนักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเจอฝนเจอหิมะระหว่างเดินทาง มันจึงกลายเป็นกระเป๋าที่นักเดินทางหลายคนเนี่ยใช้ยาวนานเป็น 10 ปีโดยไม่ต้องซ่อมเลย แล้วก็ชื่อเสียงเรื่องความอึดนี่เองทำให้ Base Camp Duffel เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่ช่วยให้คนทั่วโลกค่ะ รู้จัก The North Face มากขึ้น นอกจากอุปกรณ์เดินทางที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในช่วงปี 80 เนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ The North Face เริ่มประกาศจุดยืนด้านสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ในปี 1989 ค่ะ แบรนด์ก็ร่วมก่อตั้ง The Conservation Alliance นะคะ เป็นกลุ่มที่ทำงานสนับสนุนโครงการปกป้องพื้นที่ธรรมชาติในอเมริกาเหนือโดยตรง การเข้าร่วมครั้งนี้ค่ะ ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจทำเพื่อภาพลักษณ์ แต่ว่าสอดคล้องกับสิ่งที่แบรนด์เนี่ยเชื่อมาตั้งแต่วันแรก นั่นก็คือธรรมชาติคือสถานที่ที่ผู้ใช้ของเราไปอยู่ เราต้องช่วยดูแลมันด้วยเหมือนกัน การขยับตัวในยุคนี้นะคะทำให้ผู้ใช้เนี่ยเห็นชัดขึ้นไปอีกค่ะว่า The North Face ไม่ได้ขายแค่อุปกรณ์ แต่ว่ายืนข้างคนใช้จริงในทุกมุมของประสบการณ์กลางแจ้ง ตั้งแต่การออกแบบสินค้าไปจนถึงการปกป้องพื้นที่ที่ผู้ใช้เนี่ยต้องไปเผชิญค่ะ และเมื่อเข้าสู่ช่วงทศวรรษ 1990 ความร่วมมือกับนักผจญภัยระดับโลกก็เด่นชัดยิ่งขึ้น อุปกรณ์ของแบรนด์ค่ะเริ่มไปอยู่บนภารกิจสำคัญหลายครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือ Trans Antarctica Expedition ในปี 1990 ซึ่งเป็นการเดินทางข้ามแอนตาร์กติกา โดยทีมสำรวจนานาชาติเลยที่ต้องเผชิญสภาพอากาศที่หนักที่สุดในโลก การที่อุปกรณ์ของ The North Face ถูกเลือกใช้ในภารกิจระดับนี้นะคะทำให้ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยรับรู้ได้เลยว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยมันของจริงนะเขาทำของที่ไว้ใจได้จริงๆ ยุคเดียวกันนี้เองค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตำนานของแบรนด์ก็เริ่มถือกำเนิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือ Nuptse Jacket เปิดตัวในปี 1992 แจ็คเก็ตที่ใช้วิธีแบ่งช่องขนเป็ดให้คงตัวนะคะ ไม่ไหลไปกองรวมกันทำให้ความอบอุ่นเนี่ยกระจายทั่วตัวได้สม่ำเสมอ นี่คือเสื้อที่ตั้งใจทำเพื่อสายเดินป่าเดินเขาจริงๆเลย แต่กลับกลายเป็นเสื้อที่ผู้ใช้ทั่วไปในเมืองเนี่ยเลือกใส่เพราะว่าทั้งอุ่นทั้งทน แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เรียบแต่ว่าโดดเด่นมากๆในยุคนั้น ไม่นานต่อมาค่ะ ปี 1994 ค่ะ ก็เกิด Himalayan Suit นะคะ ชุดที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องนักปีนเขา ในสภาพอากาศที่รุนแรง เป็นหนึ่งในชุดที่นักปีนเขามืออาชีพค่ะ ใช้งานมากที่สุด ทั้งหมดนี้เองก็ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับ The North Face นะคะ เป็นแบรนด์ที่จริงจังกับการสำรวจมากกว่าเป็นเพียงแบรนด์เสื้อผ้า และในปีถัดมาค่ะ เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในปี 2000 The North Face นะคะ ถูกซื้อกิจการโดย VF Corporation บริษัทแม่ของ Vans แล้วก็ Timberland ค่ะ การเข้ามาของ VF นะคะทำให้แบรนด์เนี่ยมีโครงสร้างธุรกิจ แล้วก็ระบบผลิตและการกระจายสินค้าที่แข็งแรงมากขึ้น ส่งผลให้ The North Face พร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่แบรนด์ไม่ได้อยู่แค่บนภูเขา แต่ว่าเริ่มเดินทางเข้าสู่วัฒนธรรมร่วมสมัยไปพร้อมกัน ช่วยผลักดันแบรนด์นะคะ สู่ตลาดแมสอย่างเต็มตัว เมื่อเวลาขยับเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษปี 1990 ค่ะ ต่อเนื่องสู่ต้นยุค 2000 นะคะ แนวคิดเรื่องการสำรวจของ The North Face เนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย จากเดิมที่โฟกัสหนักไปทางภูเขา ผจญภัย แล้วก็การใช้อุปกรณ์ทนสภาพอากาศสุดขั้วแบบอะไรที่มัน adventure มากๆเนี่ย extreme มากๆเนี่ย แบรนด์ก็เริ่มมองว่าการสำรวจไม่จำเป็นต้องเกิดบนยอดเขาเท่านั้นค่ะ แต่ยังเกิดขึ้นในตัวมนุษย์เองด้วย นี่คือมุมมองใหม่นะคะที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นในยุคนี้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนความคิดนี้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือในปี 2006 ค่ะ เมื่อแบรนด์เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับดีนคาเนสนะคะ นักวิ่งระดับอัลตรามาราธอนที่ออกวิ่งมาราธอน 50 ครั้งใน 50 รัฐ ภายใน 50 วันค่ะ เป็นภารกิจที่ไม่ได้เกี่ยวกับภูเขาละ แต่ว่าเกี่ยวกับขีดจำกัดของร่างกายและก็ใจมนุษย์ หลายคนนะคะก็ทราบกันดีว่ามาราธอนเนี่ยเป็นอะไรที่วัดขีดจำกัดของมนุษย์มากๆ ซึ่งเข้ากับสิ่งที่แบรนด์เชื่อมาตลอดว่าการสำรวจคือการออกจากพื้นที่ที่เราคุ้นเคย แล้วก็ทดสอบตัวเองในบางอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน ในปีเดียวกันค่ะ The North Face ยังเปิดตัว Flight Series นะคะ ลายเสื้อผ้าสำหรับการวิ่ง แล้วก็กิจกรรมที่ใช้ในการเคลื่อนไหวที่เบา คล่องตัว แล้วก็สบายที่สุด นี่เป็นช่วงที่แบรนด์เนี่ยเริ่มบอกว่าตัวเองเป็นแบรนด์ outdoor แต่กิจกรรม outdoor ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ปีนเขาอีกต่อไป นอกจากสนับสนุนนักวิ่งนะคะ แบรนด์ก็ยังร่วมกับนักปีนเขา นักสกี นักกีฬา outdoor ที่ตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต รวมถึงภารกิจสุดโหดหลายรายการที่ต้องพึ่งอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้จริง ไว้ใจได้จริง ทั้งหมดนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย The North Face ก็เริ่มมองการสำรวจในมุมมองที่กว้างขึ้น ไม่จำกัดอยู่แค่การขึ้นยอดเขา หรือว่าเผชิญสภาพอากาศสุดขั้วอีกต่อไป แต่รวมถึงการค้นหาศักยภาพของตัวเอง ผ่านการวิ่ง การเคลื่อนไหว และก็กิจกรรมที่ท้าทายทางร่างกายและจิตใจค่ะ จากแบรนด์ที่เคยถูกมองว่ามีไว้สำหรับนักปีนเขาโดยเฉพาะเนี่ย The North Face ก็ค่อยๆกลายเป็นแบรนด์ที่อยู่กับคนที่อยากจะท้าทายตัวเอง ในทุกรูปแบบของกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะอยู่บนภูเขาบนถนนหรือว่าเส้นทางไหนก็ตามค่ะ และเมื่อแบรนด์นะคะเปิดรับความหมายของการสำรวจที่มันหลากหลายมากขึ้นเนี่ย ก็พาไปสู่คำถามสำคัญค่ะ ก็คือในโลกที่ คนต้องการอุปกรณ์ที่ดีขึ้นเนี่ย แบรนด์จะทำยังไงให้สินค้าดีต่อลูกค้าแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ซึ่งนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคถัดไปนะคะที่ The North Face เนี่ยไม่ได้พัฒนาแค่สินค้าให้ทนทานขึ้นแต่ว่าเริ่มสร้างมาตรฐานใหม่ให้ธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยต้องเดินตามค่ะ เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 2010 นะคะ The North Face ก็เริ่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้ผลิตอุปกรณ์กลางแจ้งไปเป็นแบรนด์ที่สร้างระบบให้ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยเดินหน้าอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นในปี 2010 แบรนด์เปิดตัว Explore Fund นะคะเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับการเข้าถึงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านเยาวชนชุมชนหรือว่ากลุ่มที่ใช้กิจกรรมกลางแจ้งในการสร้างผลดีให้กับสังคมตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกับยุคก่อนหน้าแล้วแต่ว่าเป็นการวางโครงสร้างถาวรเลยที่ทำให้การเข้าถึงธรรมชาตินะคะกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงแล้วก็เข้าร่วมอย่างเท่าเทียมแล้วก็ต่อเนื่อง 3 ปีถัดมาค่ะปี 2013 แบรนด์เปิดตัว Close the Loop นะคะเป็นโครงการที่เปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถนำเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าเก่ามาส่งคืนเพื่อนำไปรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ใดก็ตามค่ะนี่ก็เป็นการเริ่มวงจรใหม่ให้กับเสื้อผ้ากลางแจ้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะยังไม่มีระบบรองรับในอุตสาหกรรมอย่างจริงจัง ในปี 2014 ค่ะ The North Face ก็พัฒนานะคะ Responsible Down Standard หรือว่า RDS เป็นมาตรฐานตรวจสอบแหล่งที่มาของขนเป็ดขนห่านอย่างเป็นระบบเลยเพื่อยืนยันว่าไม่มีการทารุณสัตว์แบรนด์ไม่ได้ใช้เองคนเดียวแต่ว่าส่งต่อให้หน่วยงานกลางค่ะดูแลเพื่อให้ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถใช้มาตรฐานเดียวกันถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะที่ทำให้ RDS เนี่ยกลายเป็นมาตรฐานระดับสากลในเวลาต่อมา ด้านนวัตกรรมวัสดุนะคะ The North Face ก็เดินหน้าไม่หยุดเลยค่ะ ปี 2013 นะคะ เปิดตัว Thermal Ball เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ให้ความอบอุ่นใกล้เคียงกับขนเป็ด แต่ว่ายังทำงานได้ดีค่ะ แม้จะเปียกก็ตาม เหมาะกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการออกแบบที่ยึดประสบการณ์จริงของผู้ใช้เป็นหลักเลย และในปี 2019 นะคะ วงการ outdoor เนี่ยก็ได้เห็นวัสดุใหม่อย่าง Future Light ค่ะ ผ้าที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Nano Spin จนได้วัสดุที่กันน้ำได้ดี แต่ยังระบายอากาศได้สูงกว่าเสื้อผ้ากันน้ำแบบเดิม และเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับเสื้อผ้ากลางแจ้งในยุคปัจจุบัน ทั้งหมดนี้ค่ะสะท้อนว่าช่วงทศวรรษนี้ The North Face ไม่ได้พัฒนาเฉพาะสินค้า แต่เริ่มสร้างแนวทางการทำงานที่ชัดเจนขึ้น ทั้งในเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็นวัตกรรมทำให้แบรนด์มีฐานที่แข็งแรงพอที่จะเดินหน้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งกำลังจะมีบทบาทในวงกว้างมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ เมื่อ The North Face นะคะเดินหน้าพัฒนานวัตกรรม แล้วก็วางมาตรฐานด้านความยั่งยืนอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ ในช่วงทศวรรษ 2010 เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าหลายรุ่นของแบรนด์ เริ่มกลายเป็นภาพจำในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น สินค้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อทนลมทนหิมะ แล้วก็รับมือกับสภาพอากาศแบบที่มักจะเกิดขึ้นบนภูเขาเนี่ยกลับถูกมาหยิบใช้ในเมืองมากขึ้น เพราะว่าคุณสมบัติค่ะ คุณสมบัติของเสื้อผ้าเหล่านี้มันเชื่อถือได้จริงเนาะดีไซน์ก็ไม่หวือหวาเกินไป แล้วก็มันก็ยังโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนว่าเฮ้ยเสื้อผ้าเนี้ยมันมาจากแบรนด์ไหนเป็นของแบรนด์นี้นะ รุ่นอย่าง Nuptse Jacket นะคะ หรือว่า Denali Fleece เนี่ยหรือว่า Mountain Jacket เนี่ยก็เคยจำกัดอยู่แค่หมู่นักปีนเขาหรือนักสำรวจที่นำไปใช้ แต่ว่าเสื้อผ้าเหล่านี้กลายเป็นชิ้นที่คนทั่วไปค่ะ เลือกซื้อเพราะว่าใช้งานได้จริง อย่าง Nuptse Jacket เองอ่ะก็มีชื่อเสียงจากการเป็นแจ็คเก็ตที่ให้ความอบอุ่น น้ำหนักเบาง่ายต่อการพกพา ถึงแม้ว่าจะถูกออกแบบมาเพื่อนักปีนเขานะคะ แต่ว่าด้วยดีไซน์ที่มีความคลาสสิกประกบกับเทรนด์ 90 เนี่ยก็เป็นที่นิยมทำให้ได้รับความสนใจจากกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็คนทั่วไปมากค่ะ ส่วนตัว Denali Fleece นะคะก็มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ปี 1988 แล้ว ได้รับความนิยมในหมู่นักปีนเขาแล้วก็คนทั่วไป เพราะว่าดีไซน์อ่ะ iconic มาก มีความคลาสสิกแล้วก็กลับมาฮิตซ้ำๆในแต่ละยุคค่ะ ส่วนเจ้า Mountain Jacket นะคะก็เป็นหนึ่งในสินค้ารุ่นแรกๆของ The North Face ที่ออกแบบมาสำหรับนักปีนเขา ก็กลายเป็นสัญลักษณ์แล้วก็แฟชั่นในช่วงปี 90 เพราะว่านักศึกษาแล้วก็คนในเมืองค่ะ นิยมใส่ด้วยความที่มีความทนทานแล้วก็ดีไซน์ที่โดดเด่น ทั้งในเรื่องของความอบอุ่นเอ่ยความทนทานแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนี้เองก็ทำให้ชื่อของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกพูดถึงนอกวงการ outdoor มากขึ้นเรื่อยๆ แม้ผู้ใช้จำนวนหนึ่งนะคะจะไม่ได้รู้ประวัติหรือว่าจุดกำเนิดเลยก็ตาม ขณะเดียวกันค่ะแบรนด์ก็ยังจับมือกับแบรนด์ชื่อดังหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ Supreme ไปจนถึง Gucci แล้วก็ดีไซเนอร์หลากหลายแนว การร่วมงานเหล่านี้เองค่ะไม่ได้ทำให้ตัวสินค้าเนี่ยเสีย feel ความเป็นอุปกรณ์เทคนิคดั้งเดิม แต่ช่วยให้ผู้คนที่อยู่ในโลกแฟชั่นค่ะ หรือว่าโลก street เนี่ยก็เริ่มสนใจแบรนด์ The North Face มากขึ้น การ collab แต่ละครั้งนะคะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ผู้ใช้กลุ่มใหม่เนี่ยหันมาเปิดใจลองสินค้า แม้จะไม่ใช่เป็นคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่ แต่ว่าเขาก็สนใจสินค้าเหล่านี้มากขึ้นจากการ collaboration นี้นี่เอง ทิศทางการตลาดของแบรนด์ในช่วงนี้ค่ะยังคงตั้งอยู่บนหลักเดิม คือใช้ประสบการณ์จริงของสินค้า เป็นตัวเล่าเรื่องมากกว่าการสร้างภาพขึ้นมาใหม่ แบรนด์ค่ะไม่ได้ยัดเยียด character ให้ตัวเอง แต่ว่าทำให้ผู้ใช้เนี่ยเห็นว่าเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์แต่ละชิ้นถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบไหน และก็ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกได้ตรงกับกิจกรรมของตัวเองมากที่สุดค่ะ จากการจัดหมวดหมู่สินค้าให้ชัดเจนนะคะ ไปจนถึงการสื่อสารที่อิงความจริง ไม่ได้พยายามให้สินค้าเนี่ยดูหรูหรือว่าแฟชั่นกว่าความเป็นจริง ในปัจจุบันค่ะ The North Face อยู่ภายใต้การนำของ Caroline Brown นะคะ ซึ่งได้มีการปรับกลยุทธ์ใหม่ เพื่อให้แบรนด์เนี่ยเดินหน้าต่อไปในระยะยาวอย่างชัดเจนขึ้น อย่างเช่น มีการจัดหมวดหมู่สินค้าใหม่ให้ลดลงแล้วก็ชัดเจนขึ้น จากที่หลายหมวดหมู่มากๆเนี่ยก็เหลือไม่กี่แกนหลักตามการใช้งาน อย่างเช่นสินค้าสำหรับเส้นทางเทรลนะคะ หรือว่าสินค้าสำหรับการปีนเขาแล้วก็กิจกรรมในสภาพอากาศหนาวจัดทำให้ทั้งทีมงานแล้วก็ผู้ใช้เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น นอกจากนั้นก็มีการออกแบบสินค้าค่ะให้เชื่อมกันเป็นระบบตั้งแต่ชั้นในไปถึงชั้นนอก เพื่อให้เลือกใส่ได้ครบชุดได้ง่าย แล้วก็ทุกชิ้นทำงานร่วมกัน หรือจะเป็นการ redesign รุ่น iconic นะคะให้ทันยุคก็ตอบโจทย์ผู้ใช้ในปัจจุบันโดยไม่ได้ทิ้งตัวตนเดิม ผลักดันหมวดรองเท้าค่ะให้เป็นแกนหลักจากเดิมที่เป็นส่วนเล็กๆ ก็ให้กลายเป็นหนึ่งในหมวดสำคัญของแบรนด์ นอกจากนั้นค่ะก็มีการปรับประสบการณ์หน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ใหม่ เพื่อให้ทุกช่องทางค่ะ สะท้อนตัวตนเดียวกัน ไม่ใช่เพื่อดูแฟชั่นขึ้น แต่เพื่อสื่อสารให้ชัดเจนว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้งานอะไรค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการต่อยอดพื้นฐานเดิมของแบรนด์ก็คือทนทาน อึด แล้วก็ใช้งานได้จริง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ทำให้แบรนด์เนี่ยถูกมองเห็นโดยผู้ใช้กลุ่มใหม่ที่กว้างกว่าเดิม โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนเดิมของแบรนด์ไปเลยค่ะ ถ้าเราย้อนดูตั้งแต่วันแรกนะคะของ The North Face เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกยุคที่แบรนด์เติบโตขึ้น ไม่ได้เกิดจากการพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ แต่ว่าเกิดจากการทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นเสมอ นั่นก็คือการทำอุปกรณ์ที่คนเนี่ยสามารถวางใจได้ เวลาที่เราต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่มันคาดเดายาก ตั้งแต่ร้านเล็กๆนะคะในซานฟรานซิสโก การออกแบบกระเป๋าใบแรกเนี่ยแล้วก็เต็นท์ที่มันปรับโครงสร้างใหม่ เสื้อผ้าที่ใช้เทคโนโลยีกันน้ำแบบล้ำสุด ไปจนถึงภารกิจสำคัญบนยอดเขา และการใช้งานของผู้คนนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ทั่วโลกเนี่ยทุกช่วงเวลาค่ะเป็นหลักฐานเหมือนกันว่าแบรนด์นี้ไม่เคยทิ้งสิ่งที่เป็นหัวใจตั้งแต่แรกเริ่ม แม้วันนี้นะคะผู้ใช้เนี่ย จะหลากหลายกว่าเดิมมาก ทั้งคนที่ต้องการของสำหรับไว้ใช้เดินเขาจริงๆ แล้วก็คนที่ต้องการของดีไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าตัวตนของ The North Face นะคะก็ยังเหมือนเดิม ชัดเจาะจงแล้วก็ตรงไปตรงมา ท้ายที่สุดแล้วนะคะคำพูดของแครินบราวน์ค่ะในวันที่เธอเนี่ยขึ้นมาวางทิศทางใหม่ให้กับแบรนด์ ก็เหมือนประโยคที่มันสะท้อนทุกอย่างที่ The North Face เนี่ยทำมาตลอดหลายสิบปีได้ดีที่สุดคำที่ว่า we are built for exploration and we will stay true to that heritage การสำรวจคือจุดเริ่มต้นของเราและเราจะยึดมั่นในรากฐานนั้น พร้อมพาแบรนด์เติบโตต่อไป นี่คือสิ่งที่ได้เห็นในทุกชิ้นงานและทุกยุคสมัยของแบรนด์ ตั้งแต่อดีตวันนี้และเส้นทางข้างหน้าที่กำลังรออยู่ The North Face ค่ะอาจเติบโตขึ้นแล้วก็ปรากฏอยู่ในหลายรูปแบบมากกว่าเมื่อก่อน แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าอยู่กับคนใช้งานอยู่กับใครเนี่ยก็ยังเป็นแบรนด์ของคนที่เชื่อว่าการได้ออกไปสำรวจโลกในแบบของตัวเอง นี่คือสิ่งที่มีคุณค่าเสมอตามจิตวิญญาณของสโลแกนที่แบรนด์ใช้มายาวนานว่า Never stop exploring แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Behind the Brand.
ในยุคที่ข้อมูลถาโถมใส่เราทุกวันนะครับเรามักพบกับความรู้สึกเหนื่อยล้า ความคิดก็กระจัดกระจายอยู่ในหัวไม่เป็นทิศเป็นทางนะครับแต่เราเองก็อยากจะกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ ซึ่งปัญหานี้เรียกว่าเกิดกับแทบทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนทำงานแบบผมด้วยนะครับที่เราต้องรับมือกับข้อมูลมากมายในขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จในแต่ละวันเยอะด้วยนะครับแต่ผมพบว่าหนึ่งในวิธีที่จะออกจากความวุ่นวายคือการจัดระเบียบสิ่งที่อยู่ในหัวด้วยการเขียนนั่นเอง นี่คือ The Organized Notes จาก Mission to the Moon นะครับสมุดที่จะช่วยคุณมีพื้นที่ในการจัดระเบียบความคิดตัวเอง สามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญแล้วก็กลับมาทบทวนได้ภายหลังด้วยนะครับ สมุดเล่มนี้เราตั้งใจออกแบบโดยอ้างอิงจากทฤษฎี Cornell Notes นะครับซึ่งจะมีด้วยกัน 4 ส่วนหลักนะครับ อันแรกคือช่อง Title นะครับที่เราไว้ตั้งหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องที่ต้องการจดบันทึก ช่อง Keyword เอาไว้จดบันทึกคำสำคัญหรือคำถาม ช่อง Notes ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับเราเอาไว้จดรายละเอียดของเนื้อหานะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ summary ที่เอาไว้สรุปสาระสำคัญแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับแต่ว่าสำหรับ The Organized Notes โดย Mission to the Moon เนี่ยนะครับเราได้เพิ่มส่วนสำคัญขึ้นมาคือ Date กับ Place นะครับที่ช่วยเราจดและจำวันและสถานที่ที่เราเขียนโน้ตต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีกิมมิคเล็กๆในเล่มด้วยนะครับได้แก่หน้า Tips and Tricks นะครับแล้วก็หน้า Brain Dump เอาไว้เขียนคำคิดในหัวมาแบบไม่ต้อง structure เลยนะครับแล้วก็มีที่ว่างด้านหลังทั้งแบบเส้นและแบบจุดทำให้คุณสามารถเขียนสิ่งต่างๆได้ตามต้องการนะครับจริงๆต้องบอกว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยออกแบบมาตามที่ผมเองเนี่ยอยากได้สมุดจดดีๆนะฮะไว้จดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันซึ่งมันมีเยอะมากบางวันเนี่ยใช้เป็น10 หน้าเลยนะฮะนี่เป็นสมุดที่ผมตั้งใจทำมากๆเพราะว่าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนแน่นอนผมเองใช้แบบนี้ตลอดเลยนะครับเราขายในราคา 390 บาทนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางของ Mission to the Moon นะครับหรือว่าสั่งที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ